มาเบรกมาหลีกอีหยังคือมาพุ่งใส่แนว
เห็นแต่ได้ยินเสียงเอี๊ยดแล้วก็ใส่เขานี่กับตาเลยครับ
โอ้
มาจากคน
เห็นเลย
มาแม่นอยู่ครับ แบบบ่มีหยังบ่มีหยังเลย
มาสองบ่
ขี่มาเสียงซื่อๆเนาะปะนวลเนาะ
แม่แนมเห็นกับเสียงคือดังแฮง
แนมเห็นตอนส้นเลย โอ้ตกใจว่าซั่นใครอยู่คนปลอดภัยอยู่ครับ ครับเป็นภาพอุบัติเหตุจากบ้านหนองย่ำเต่านะครับรถชนเสาไฟฟ้ากกมะม่วงอยู่หน้าบ้านเลยครับ คนปลอดภัยดีครับผมมาผู้เดียว ได้ยินแต่เสียงเบรกเอียด
มันเป็นพนักงานแล้วเนี่ย
โชคดีครับเป็นคนปลอดภัยครับมดแดงกับก้อยมดแดงนะครับโอ้มาเด้อคนเหนื่อย
เอกสารเนี่ยเลย
นี่
เก็บใส่น้ำเข้ากัน
แลนมา